วัสดีครับน้องๆทั้งหลายนะครับวันนี้น้าหนึ่งจะมาสอนการ เกี่ยวหนอนยางแบบเท็กซัสแล้วก็แบบหัวจิกนะครับหัวจิกนี่หัวจิกนี่เห็นไหมหัวจิกหัวจิกนะโอเค ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย ว่ามันเกี่ยวอย่างไร อ่ะมาดูกันนะครับวันนี้ รอบนี้น้าหนึ่งจะใช้หัวจิกแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมอ่าแบบนี้นะเกี่ยวปลายยางนี้นะครับผมจะเป็นของ power นะครับผมตัวนี้นะครับอ่าลองดูนะครับ นี่คือขนาดปลายยางนะครับผมอ่านะครับผม อ่าโอเคเราลักษณะเกี่ยวคือประมาณนี้นะนี่ให้อยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้เห็นชัดไหม อ่าอย่างนี้นะเดี๋ยวนี่จะเกี่ยวให้ดูนะครับทำการแทงเข้าไปนะครับตรงมันจะมีรูนี่เห็นไหมจะมีรูนี่เห็นไหมนี่จะมีรูนี่นะ นี่แทงเข้าไปตรงๆนะครับนี่แทงเข้าไปปึ๊บให้สุดนะครับ ให้อ่ากะระยะตะกี้นี้ก็คือตรงกลางหลังนะครับให้มันออกหลังพอดีจัดระเบียบนะครับนี่จัดระเบียบปุ๊บ อ่ามันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะ ชวบจัดดีๆอ่า ปลายยางก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เห็นไหม อ่านะครับนี่เสร็จแล้ว ง่ายไหม อ่าง่ายไหม โอเคไปดูอีกตัวนะครับผมหนอนนะครับหนอนก็จะเกี่ยวแบบเดียวกัน หนอนก็จะเกี่ยวแบบเดียวกันนะครับ อ่าหนอนนะครับจะเป็นหนอนสีฟ้าสีน้ำเงินหางส้มนะครับผมตัวนี้กินดีนะครับแล้วหนึ่งชอบเป็นสีนี้อ่าหัวจิกนะครับดูนะครับกะระยะ กะระยะของมันว่าตัวเบ็ดจะต้องออกประมาณไหนนะครับ วางไปที่นี่นะครับผมเห็นไหมมันจะออกอยู่ประมาณข้อนี้นี่จำไว้นะครับข้อนี้ นี่จิกเอาไว้นิดนึง นะครับ แทงเข้าไปนะครับดูนะครับ หัวมันจะมีตาเห็นไหมจะมีตาเนี่ยจะมีตามันเนี่ยนี่จะมีตาอยู่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมแทงเข้าไปตานะครับแล้วออกข้างหลัง แทงเข้าไปตรงเนี้ยปากมันเนี่ยแล้วออกข้างหลังกะข้อประมาณที่ เอ่อหนึ่งสองสามสี่นะครับประมาณสี่ถึงห้า ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเบ็ดนะครับผมขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเบ็ดนะ ดูนะครับแทงเข้าไปแทงเข้าไปกึ๊บ มันใสจะเห็นชัดเลยนะครับทีนี้ ออกประมาณนี้อ่านี่ปุ๊บ นะจัดระเบียบครับดันให้มันสุดปึ้งนี่สวยแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยง่ายไหม อ่าง่ายไหม ง่ายเนาะโอเคต่อไปครับเป็นการเกี่ยวแบบเท็กซัสนะเท็กซัสนี่ก็จะเป็นตัวเบ็ดอย่างนี้ อ่าเท็กซัสจะเป็นตัวแบบแบบนี้นะตัวแบบนี้เห็นไหม อ่านี่นะตัวแบบนี้นะ ดูนะอ่า เอ่ออันนี้เป็นขนาด หนึ่ง โอ ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง โอ สีแดงนะครับ จะเป็นของ วี เอ็ม ซี สีแดงๆเนี่ยนะ โอเค ดูวิธีการเกี่ยวนะครับถ้าหนึ่งผูก พี อี ก่อนนะ ใส่ลูกหมุนนะ ผูก พี อี เสร็จแล้วใส่ลูกหมุน ใส่ตะกั่วเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะ แล้วก็อ่าลูกหมุน นะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อ่า นี่ อย่างนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ อ่า ดูนะ โอเค ใช้อะไรดี ใช้อะไรดี อ้าว สีส้ม แล้วสี เอาสีขาวดีกว่าทีนี้ เนาะ สีขาว สีขาวของเหยื่อชงนะครับ อ่า เหยื่อชง สปอนเซอร์ชงเข้าได้นะครับ <laughs> เหยื่อชงสีขาวนะครับ เหมือนกันชงก็จะมีลูกตา มีไหมไม่มี ชงไม่มีลูกตาแต่เราจะใช้ลักษณะ สันหลังครับ อย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้ ให้อยู่ในฝั่งนี้นะ แทงเข้าตรงนี้นะครับ แล้วมาออกตรงนี้เหมือนกัน กะระยะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่เนาะ กะระยะนี้นะ ให้มันออกอย่างนี้นะ โอ้ พื้นก็สีดำเนาะ เอาสีดำดีกว่า อ่า โอเค นี่นะ ระยะอย่างนี้ ให้มาอยู่อย่างนี้ นี่ โอเคไหม เห็นไหม เห็นไหม นะ เดี๋ยวหนึ่งแทงให้ดูนะ ดูนะครับ แทงตรงนี้มันก็จะออกประมาณนี้ก็แทงตรงนี้นะครับ แทงปุ๊บงัดขึ้นครับ ให้มาอยู่สันหลังพอดี มันจะมีกระโดงหลังเนี่ย กระโดงหลังเส้นหลังนะครับ แทงขึ้นปุ๊บหนึ่งนะ ให้มาอยู่อย่างนี้ เห็นยัง อย่างนี้นะ โอเค ดันครับ ดันให้สุด อ่า ดันให้สุดนะ เสร็จแล้วบิด บิดลง เพื่ออะไร งามไส้แล้ว <laughs> นั่นหนึ่งใส่ผิดด้าน แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ข้างหลัง แทงข้างหลังนะครับ นี่ปื๊ด นี่ ให้มันออกกลางหลังพอดีอย่างนี้ นี่จัดระเบียบนะครับ นะ นี่ มันก็อยู่อย่างนี้ อย่างนี้จะเอ่อลากได้น้ำครับ ไม่ติดแน่นอนครับ นี่ อย่างนี้นะ นี่ ระบบนี่ เดินเจ๊กเจ๊กเจ๊กเอานะครับผม นี่ อย่างนี้ โอเคไหม โอเคไหม อ่า ให้ดูชัดๆอีกทีนะ อ่า เดี๋ยวเอาสีอื่นดีกว่า สีนี้เนาะ แฟบ ออกกันนะ ออกก่อน ปึ๊บ มา สีอะไร เอาสีนี้ดีกว่า สีน้ำเงิน หางส้มนั่นหนึ่งชอบสีนี้ นี่นะ สีนี้นะ เหมือนกันครับ จะมีลูกตามันไหม คว่ำลง แต่เราได้ออกท้องขึ้นมาหลังนี่นะครับตะกี้นั่นหนึ่ง ไปออก พุงเฉยเลย โอเค นะ ปึ๊บ ปากมันนะครับ เดี๋ยวดูนะ มันจะมีหลังของมัน จะมีหน้าจะมีหลังของมันอันนี้เนี่ยแม่คว่ำหน้าคว่ำหลังนี่อย่างนี้อ่า อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม นะแต่เป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะเห็นไหมอย่างนี้ดีกว่านะโอเค ดูนะครับกล้องก็มองไม่ค่อยจะเห็นถ่ายทำคนเดียวเนาะต้องเข้าใจ อ่านะครับ ดูอย่างนี้นะเห็นชัดไหม ปึ๊บ มันก็จะมาออก ลักษณะอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะ เห็นไหมอย่างนี้นะ แล้วย่อขยายยังไงเราอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวด้านหนึ่งถ่ายรูปชัดๆได้เห็นเนาะเอาอย่างนี้ไปก่อนนะโอเคดูนะครับ แทงเข้าไปข้างหลัง อ่าแทงเข้าไปข้างหลังครับแทงไปที่ที่ปากมันนะนี่แทงที่เข้าไปที่ปากมันเนี่ย มันฟืบแล้วก็บิดลง บิดลงปึ๊บ นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับวิธีการเกี่ยวหนอนยางนะดูนะ โอเคดูนะครับ แทงเข้าไป บิด เนี่ยลักษณะอย่างนี้บิดขึ้นมาปึ๊บ ฟืบดันให้สุดนะครับผมแต่งนิดนึงกดลง บิดลงนะครับบิดลงนะครับ นี่นะครับผม ดูกะตรงไหนให้มาอยู่ลักษณะยังไง ฝังตึกเลยอยู่อย่างนี้นะ นี่นะ อ่า หนูก็ แทงเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ นี่แทงไปตรงกลางหลังพอดี ให้มันออกหลังพอดีนี่ปึ๊บ มันก็จะอยู่อย่างนี้นี่ นี่อย่างนี้นะ จัดระเบียบให้มันดีนี่โอเค โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่าโอเคเยี่ยม อ่าดูกันให้ชัดนะครับ อ่าเท็กซัสเกี่ยวแบบนี้นะครับนี่ อันนี้หัวจิกนะครับนี่ อ่านี่ก็เป็นหัวจิกแบบหนอนนะจ๊ะโอเค